สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณวึงแหว่งได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์คลิปที่นายไชยพล ได้ไลฟ์สด และพูดถึงคุณหนุ่มกรรชัย พิธีกรรายการโหนกระแส นายไชยพลมีการพูดที่ว่า จะให้พูดเป๊ะๆทุกคำไหม นั่นคือความจริง ไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง คือความหมายของลุงนะครับ นั่นคือสิ่งที่ลุงอธิบายให้กับทนายรัชพลสิริสาคร ได้เข้าใจ เพราะมีคนถามมาเยอะ ทนายก็ได้ทำคลิปถาม ถามลุงว่าสิ่งที่ลุงพูดไปผ่านรายการ รายการอะไรนะ โหนอะไรนะ โหนสักอย่าง ลุงก็จำไม่ได้ เพราะว่าพิธีกรไม่ได้อยู่ในใจลุงแล้ว พิธีกรคนนั้นไม่ได้อยู่ในใจลุงแล้ว ลุงก็อย่างที่ว่านะครับ ลุงจะเป็นคนที่สังเกตว่า คนที่เข้ามาในชีวิตลุงเข้ามายังไง เขาคิดอะไรกับเรา เขาอยากได้อะไรกับเรา เขาคิดอะไรจากเรา เราก็จะมองทุกอริยบทที่เราเจอ ลุงไม่จำเป็นต้องมาอธิบายว่า สิ่งที่ลุงเจอมีอะไรบ้าง เพราะว่าชีวิตทั้งชีวิต ต่อให้เราเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นลุง หรือ เอฟ ซี ท่านใดที่เดินไปกับลุง เดินไปทางเดียวกัน มุ่งหน้าไปทางเดียวกัน เชื่อเถอะว่าไม่มีใครเจออะไรเหมือนกัน จากประเด็นนี้นั้นคุณวึงแหว่งจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า ถามพิธีกรเขาหรือยังว่าเขาให้ค่าเองไหม ใหญ่ได้แต่ที่โคกหนองในแหละพ่อคุณ แล้วลูกอ่ะอย่าเลี้ยงด้วยเกมเยอะ มารยาทสอนหน่อยเด้อ ไอพ่อก็นางพามอ้อนแม่ยก ลูกก็ส่งเสียงแทรกตลอด สงสารเด็กๆ เดี๋ยวเขาจะว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ไม่อยู่ในใจแกแต่อยู่ในใจคนมากมายกว่าแก แล้วเขาก็เข้ามา เขาหวังอะไรจากแกหรอ ตอบ จุดๆ คนที่เรียกมันลุงป้าคือมันเป็นพี่พ้องพวกนั้นใช่ปะ ใช่แทนตัวเองด้วย ไหลชนกับมูนีช็อตต่อช็อตเลย บักผวยบังอาจไปเทียบกับรัศมีเขาเนาะ แกน่ะแสงหิ่งห้อยเขาน่ะแสงจันทร์ เอฟ ซี เขาก็หลายกว่าแกปานเขาสิเงิดหนังหน้าแก จนป่านนี้แกยังไม่เห็นเงาหัวเจ้าอยู่เนาะ ก็เขารู้ทันเลยไม่ชอบเขาละสิ โอ้ยอยากขำเป็นภาษาซิมบับเวแข่งกับแอดป้าเลย พ่อสอนคนอื่นลูกเล่นเกมตีกัน ลุงจ๋าลุงจ๋าตื่นจะตื่น hello hello ลุงอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับพิธีกรคนนั้นค่ะขวัญใจข้าพเจ้าเขาคือฟ้าลุงคือจุดๆเทียบไม่ได้กับเขาเลยและจะบอกให้แค่ลุงอ้าปากพิธีกรคนนั้นก็เห็นไปถึงลำไส้ของลุงค่ะ จิตวิทยาล้ำลึกฮ่าฮ่าฮ่ากล้าพูดเนาะ มึงกูแหละหมั่นเคี้ยวเฮ้ย ก็กรรชัยเขารู้ว่าแกคือฆาตกรไง แกก็เลยไม่ชอบเขา พิธีกรคนนั้นเขารู้ทันแกแต่แรกแล้วไง ไม่ได้อยู่ในใจคนอย่างแกใช่ไหมจำเลยที่หนึ่ง ตอนนี้คุณไม่อยู่ในสายตาของพิธีกรแล้ว ลุงต้มเคลียร์เรื่องเงินแปดแสนให้ได้ก่อนเถอะครับ ลุงบอกว่าถ้าอยากรู้ให้ไปถามที่บ้าน อ้าวตกลงบ้านไอ้เสีย หรือบ้านไอ้ต้มกันแน่ ลุงวีระบอกเหลือสามแสนตอนขนย้ายงูใช้เงินหมดแล้ว ตอนขนย้ายมีผู้ใหญ่ใจดีออกค่าขนย้ายให้ ลุงวีสายมโน แกไม่เคยโทษตัวเองเลย บุคคลดีเด่นในคุกคนอย่างมันคนอย่างมันแม้แต่ในคุกก็ไม่สมควรอยู่ควรไปอยู่ในปรโลกเท่านั้น จริงเห็นด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณโมนิแกลเลอรี่กันต่อนะคะ โดยคุณโมนิได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มมดคันไฟ โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า เมื่อคืนลุงพวยจำเลยที่หนึ่งสั่งสอนตาชาญ ว่ามาแต่ตัวก็ไปแต่ตัวอย่าไปยึดติดกับบ้านนอกดาวที่ตัวเองล่ะป่วยสนองกิเลสตัวเองพอหรือยัง บ้านรถรถไถ รถมอไซค์ที่ดินสปกพ ที่แปดไร่พญานาคยกไปไว้ในที่ส่วนบุคคล พุทธพาณิชย์ล้านเปอร์เซ็นต์เข้ากระเป๋าตัวเอง สร้างจากเงิน เอฟ ซี ทั่วโลก บริวารคอยเลียเพื่อยอดวิว คำพูดกับพฤติกรรมย้อนแย้งมากๆ คนเนรคุณพ่อตาแม่ยาย ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ถูกไล่ออกจากโรงงาน จนมาอยู่กับพ่อตาแม่ยาย พ่อตาแม่ยายก็กั้นห้องครัว ให้เป็นห้องนอน ให้ครอบครัว เพราะมาแต่ตัว กับมอไซค์เครื่องซักผ้า พัดลม หอบกันมาจากสมุทรปราการ มาเป็นนักพนัน รับจ้างกรีดยาง จนหนี้สินพันตัวเอง หาทางออกไม่เจอ จนต้องลงมือทำอะไรหรือเปล่า เนรคุณพ่อตา แม่ยาย เนรคุณหมอฟิต เดี๋ยวเนรคุณคนต่อไป ขอไปเรียบเรียงก่อน หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ยิ่งนับวันก็ยิ่งแสดงนิสัยสันดอนไม่ดีออกมาให้เห็นนะ มันเนรคุณ เอฟ ซี คนที่ช่วยเหลือเงินทอง เพราะมันบอกไม่ได้ขอ เอามาให้มันเอง คือมันว่า เอฟ ซี โง่ เหมือนมันพูดชี้หาตัวเอง อีกอย่างมันด่าใครก็ได้ยอด ไม่สนหรอกคอมเมนต์ ยิ่งเม้นยิ่งยอดเพิ่มเข้าหามัน ไม่เคยเข้าไปดูฝั่งของพวกมันเลยค่ะ เกลียดฝั่งมันทุกตัวเลย รออีกนิดเดียว เดี๋ยวมันจะเหลือแต่ตัว เหมือนที่มันทำกับพ่อตามัน เหมือนกับว่ามันว่าให้กับตัวเอง ฟังไปนิดเดียวเหมือนมันนั่งด่าตัวเอง คนอะไรชั่วจนคดีเป็นหางว่าว ไม่มีแม้แต่จะสำนึกสักนิด พ่อตาแม่ยายไม่เคยนึกถึงบุญคุณ เนรคุณได้ทุกคน แกเกิดมาเป็นคนได้ยังไง ไอ้นี่ ใครไม่มีประโยชน์ แกตัดทิ้งหมด ไม่มองเขาว่าเคยช่วยเหลือ พวกโง่ที่อุ้มชูฆาตกรฆ่าเด็กขอทานออนไลน์ บริจาคให้มัน พวกโง่